นี่แหละคือประเด็นสำคัญอย่างหนึ่งที่ยังไม่มีความชัดเจนยังไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนกำหนดไง เพราะว่าถ้าจะไปตั้งสภาประชาชนมาเอาสภาประชาชนมาจากไหนมันจะเลือกกันเองหรือเปล่ามันก็จะมีคำถามตามมาอีกไง
นะครับ ใช่เลยครับ แล้วถ้าเป็นอย่างนี้แล้วถ้าเกิดว่าสมมติว่าฝ่ายทำตามฝ่ายคุณกปปส แล้วคนเสื้อแดงเขาเกิดเข้ามาต่อต้านกันอีกนะครับผมว่ามันก็เป็นความรุนแรงไม่จบไม่สิ้นสักทีนะผมว่า
ก็ใช่ไงเขาถึงบอกว่ามันไม่ใช่ทางออกมันไม่ใช่คำตอบสุดท้าย แล้วถ้าตราบใดที่ยังเดินหน้าต่อไปก็บอกถึงชนะกลับมาเดี๋ยวมวลชนเขาออกมาไล่อีกมันก็จะวนเวียนอยู่ที่นี่มันเป็นวัฏจักร มันเป็นวงจรอุบาทภาษาที่ชาวบ้านที่อยู่ในวงการเขาเรียกกันแต่ไหนแต่ไรมาคือเขาเรียกว่าวงจรอุบาทมันอยู่อย่างเงี้ยบ้านเรา
เพราะว่ามันก็ไม่จบ คือจริงๆมันอาจจะต้องแลกมาด้วยต้องมีการสุดท้ายมันต้องจบด้วยความรุนแรงผมว่านะแล้วมันจะได้จบ
อ๋อจะ คือผมก็พยายามที่ไม่คิดถึงประเด็นนี้เลยคุณชานนท์เพราะว่ามันไม่ใช่ทางออกที่มันควรที่จะเป็นอ่ะหลายตัวหลายคนก็พูดอย่างนี้แหละแต่ผมบอกว่าอย่าให้มันเป็นอย่างนั้นเลย
คือมันถ้าอย่างเงี้ยเหมือนต่างฝ่ายต่างเหมือนจะพยายามที่จะผลักดันให้มันเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับ ใช่ใช่ถูกต้อง
คือคนทำมาหากินเนี่ยอยากให้มันจบ
คือหลายฝ่ายเนี่ยพยายามให้มันเป็นอย่างนั้นแหละแต่เราอย่าไปปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นนะฮะคือยังไงเสียบ้านเมืองเนี่ยไม่ว่านายกจะอยู่หรือไม่อยู่ฝ่ายค้านจะเป็นใครก็ตามรัฐบาลเป็นใครก็ตามการเมืองมันเดินหน้าต่อไปไม่ต้องห่วงครับคือยังไงมันก็เดินหน้าต่อไป
ครับ อ่าฮะ
นะครับก็ค่อยๆให้มันหาทางออกหาทางคลี่คลายไปอย่าไปใช้ความรุนแรงก็แล้วกัน
คือมัน ครับคือผมว่ามันดูดซึมอย่างเงี้ยภาวะอย่างเงี้ยมัน
นะฮะ ครับ
ลำบากครับเหมือนทำมาหากินลำบาก
ลำบากแน่นอนคุณชานนท์นี่คือช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดแหละทั้งในส่วนของประชาชนโดยทั่วไปรวมทั้งคนที่ทำมาหาเช้ากินค่ำอย่างคุณชานนท์อย่างผมนี่แหละ
ครับ
นะเราช่วยกันลุ้นต่อไปขอบพระคุณนะคุณชานนท์นะขอบพระคุณนะ
ครับ
ครับวันหลังโทรมาใหม่นะคุณชานนท์นะพอดีมีสายรออยู่นะขอบพระคุณนะขอบพระคุณอ้าวไปที่คนอยุธยานะฮะ
ครับสวัสดีครับ
คุณ ครับสวัสดีครับคุณคนอยุธยาผมตะโกนมากหูผมมันมีปัญหาอยู่นะต้องขออภัยบางทีอาจจะพูดดังมากไม่ได้
ครับสวัสดีครับผู้ดำเนินรายการครับ
คุณคนอยุธยาเป็นยังไงบ้างคนที่อยู่แดนไกลเนี่ยจะเข้ามาคลี่คลายปัญหานี้ได้ไหมหรือจะยิ่งทำให้ปัญหา มันวิกฤตยิ่งขึ้น คุณคนอยุธยาครับ
มีแต่เพิ่มปัญหาครับ
มีแต่เพิ่มปัญหานะอ้าว6 4 3 2สายสุดท้ายนะรอแป๊บหนึ่งนะรอ
ครับ เพราะว่าอันนี้จริงเนี่ยรู้ว่าปัญหามันยุ่งเหยิงนายกน่าจะหาทางออกฮะ
ครับ ครับ
อาจจะเลื่อนการเลือกตั้งหรือยังไงก็ว่าไป แต่จะอ้างว่าไม่มีกฎหมายรองรับนายกทักษิณก็เคยเลื่อนการเลือกตั้งนะครับ
ครับ
สมัยหนึ่งอ่ะถ้าผมจำไม่ผิด
คือต่างคนต่างก็มองอะตอนนี้ก็อ้างเหตุผลเราก็ไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรเท็จอะไรจริงมันทำได้แค่ไหนเพราะเราไม่ใช่นักกฎหมายเราก็ไม่รู้ว่ามันจะฝ่าทางตันยังไง
เพราะว่าตอนนั้นเคยจำได้ไหมตอนที่กกต.โดนศาลตัดสินจำคุกอ่ะเลือกตั้งไม่ได้นายกทักษิณก็เลื่อนการเลือกตั้งออกไป
ครับ อืม
ใช่ไหมครับ
ครับตอนนั้นกกตมันมีเรื่องการ
ใช่
เพิ่มรายได้ให้กับตัวเอง
ใช่ ไม่ตอนที่ถาวรเสนเนียมฟ้องอ่ะกกต 3 คนอ่ะตอน
อ๋อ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 
ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ถ้าพูดถึงตอนนี้กกตก็เขามีครบแต่ว่ามันมีปัญหาอย่างนี้ถ้าเกิดวันจันทร์เนี่ยไปสมัครรับเลือกตั้งไม่ได้จะทำไง ใช่ไหม
แล้วคิดว่าทางออกมันจะทำไงฮะคุณอยุธยาทางออกตอนนี้นะขณะนี้
นี่นายกต้องหาทางออกอ่ะนายกต้องหาทางออกได้เพราะต้องเป็นผู้มีอำนาจ
ครับ
สมมติว่าอย่างวันจันทร์เนี่ยจะไปสำรองสถานที่รับสมัครไว้ก็ไม่ได้เพราะมันต้องประกาศล่วงหน้านัดวันเวลาต้องไปจับ
ใช่ใช่คือคนอยุธยาอย่าเพิ่งไปเชื่อว่ามีการสำรองพื้นที่เอาไว้เพราะว่าผมไม่แน่ใจอ่ะคือสำรองไว้ยังไงมันก็ต้องประกาศอย่างที่คุณคนอยุธยาว่า
เพราะตามหลักมันต้องประกาศ
แล้วมันจะเก็บไว้เป็นความลับหาด้ามยาวอะไรล่ะใช่ป่ะ
ใช่ไหมครับ ฮัลโหลครับ
เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปเชื่อทั้งหมดคือณขณะนี้มีทั้งข่าวจริงข่าวลือข่าวลวงอะไรก็ไม่รู้สารพัดอ่ะ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
เอาคุณคนอยุธยาเดี๋ยววันหลังเราคุยกันใหม่นะพอดีมันเหลืออีก2สายขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะ
ฮัลโหลครับ
ขอบพระคุณนะวันหลังโทรมาใหม่นะคุณคนอยุธยาขออภัยจริงๆพอดีมีสายเข้ามาในช่วงท้ายๆนี่สองสายซ้อนกันเลยนะครับคนเพชรบุรีฮะเอานาทีหนึ่งครับ6 4 3 2รอแป๊บหนึ่งนะฮะจะให้คนละสักนาทีกว่าๆคุณคนเพชรบุรีสวัสดีครับ คุณคนเพชรบุรีครับสวัสดีครับ
ฮัลโหล
พี่พูดอย่าให้โทรศัพท์มาหอน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงฮะคุณคนเพชรบุรีการเมืองบ้านเราณขณะนี้มันจะหาทางออกยังไงเนี่ย
ฮัลโหล ฮัลโหล เราทำไมมันติดมาล่ะ
อ๋อชาวนาอุดรนี่สาย6432ใช่ไหม
ติดมาล่ะ
อ๋อ6432เอาสายเมื่อกู้นี้ก็ตัดไปกับสายว่าหลุดแล้วฮะสรุปแล้ว ขอเอาไปที่คุณคนชาวนาอุดรใช่ไหม
ครับผม
เอาชาวนาอุดรนะครับอ้าวเต็มที่เลยฮะอ้าวเชิญ
เออ
คิดว่าการเมืองมันจะมีการเลือกตั้งในวันที่2
ผมว่า
กุมภาพันธ์ไหมวันที่23มันจะสมัครรับเลือกตั้งได้ป่ะฮะ
ถ้าเป็นอย่างนี้ผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีนะอาจารย์
ไม่น่าจะมีใช่ไหม
ฟันธงได้เลยว่าไม่น่าจะมีเพราะว่า ม็อบก็ไม่หยุดเพราะว่าถ้าไปสมัครนี่คือยังไงเขาก็ต้องไปขัดขวางอยู่แล้วอีกอย่างปัจจัยอย่างหนึ่งคือ
ใช่ใช่ ไอ้ตรงนี้แหละที่หลายคนกลัวกันคุณชาวนา ไอ้ตรงนี้แหละที่หลายคนกลัวก็คือว่าถ้ายังเดินหน้าให้มีการเลือกตั้งรับสมัครเลือกตั้งนะ
ใช่ครับ คือ จริงจริงแล้วเนี่ย
มันไม่รู้กี่จุดต่อกี่จุดต่างจังหวัดไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะ
ครับผม
มันจะมีการไปขัดขวางไปปิดล้อมและจะมีการปะทะกระทบกระทั่งกันเพราะกำลังเจ้าที่ไม่พอหรอกยังไงก็ไม่มีทางพอ
คือ ครับ
และ
ไม่พอไม่พอ
ครับแล้วถ้าเดินหน้าไปสู่เรื่องการเลือกตั้งวันที่2อีกอันนี้ยิ่งจะไปกันใหญ่เลย
ไม่มีคือจริงผมอยากเสนอความคิดเห็นว่า
ครับ
ไอ้ที่มันเกิดอยู่ทุกวันเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นที่มากสื่อกับนักวิชาการมากกว่า นะ
มันเกิดอะไรขึ้นครับ
นี่ติงเนี่ยเพราะว่าผมไม่รู้ว่า
ครับ
ประเทศไทยเนี่ยมีกฎหมายกี่ฉบับเหมือนบ้านผมเนี่ยเขาใช้กฎหมายตัวเดียวกันไหม
มันทุกฉบับนั่นแหละมันมีกฎหมายโอ้โหนับไม่ถ้วนเลยฮะนับไม่ถ้วนเลยเอานิ้วมือนิ้วเท้ามานับยังไม่พร้อมเลยยังไม่พอเลยยังไม่ได้หนึ่งในโอ้โห่เยอะมาก
กับที่นัก ก็ใช่ไงอาจารย์ ใช
เพียงแต่ว่า
เฮ้ย
บ้านเราเนี่ยคุณชาวนาคุณชาวนาบ้านเราเนี่ย
ครับ
มันเป็นศรีธนญชัยกันเยอะ คือศรีธนญชัยเนี่ยตาม
อ่า
ตำนานที่เราได้ศึกษากันก็คือว่าโอ้ยฉลาดหลักแหลมมีความรู้ความสามารถแต่ว่ามันแกมโกงศรีธนญชัยเนี่ย
ครับ ครับ
แกมโกง
ผมว่ามันไม่แตกต่างกันหรอกไม่ว่านักวิชาการหรือชาวนาคุณอย่าลืมว่าอย่างผมเนี่ยเป็นชาวนา
ครับ อืม ครับ
ผมเรียนจบปริญญาตรีเหมือนกันนะ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
คือไม่แตกต่างกันกินข้าวก็กินข้าวเหมือนกันแต่ผมทำนา
อืม ครับ
คุณทำธุรกิจใช่ไหมครับ
อ่า ครับ
คือต้องมองทั้งสองด้านสิว่า คุณชนะกันแล้วเนี่ย ทำธุรกิจอยู่ข้างในชาวนาเป็นคนเลือกไปเนี่ย
อืม
เหมือนพี่คนก่อนนะที่พูดถูกใจผมมากเลยแล้วคุณจะเอาชาวนาไปไว้ตรงไหน
อ่า
ถูกไหมครับ
ก็ชาวนาก็เป็นคนไทยเหมือนกันแหละ
ใช่ครับมีเป็นชาวนาเหมือนกัน
มันไปจะไปแยกกลุ่มแยกตัวบุคคลไม่ได้หรอกแยกประเภทไม่ได้หรอกอืมอืม
ใช่ครับ ก็เหมือนที่ผมถามว่าการตั้งสภาประชาชนเนี่ยคุณรวมผมเข้าไปด้วยไหม
ครับ อ่า ก็นั่นแหละ
ถูกไหมครับน
ผมนึกบอกว่าตอนนี้พูดไม่ได้หรอกสภาประชาชนมันที่มามันจะถูกตั้งข้อสังเกตตั้งแต่ต้นแล้วล่ะ
ี่จะตั้งคำถาม ครับนั่นแหละ
มันยากมันยากยากเชื่อผมยากยากยาก
คือจริงๆทางออกเนี่ยผมอยากให้คุยกันมากกว่า
ครับ เอาละคือฝ่ายหนึ่งก็อยากให้คุยไงขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับพอดีมีสายเข้ามาสุดท้ายนะขอบพระคุณนะ
สิ่งที่มันจะเป็น ครับ ครับผมครับผมครับครับครับ
ขอบพระคุณนะครับไปที่คุณนุชนะฮะ คนกรุงเทพนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ยินไหมฮะ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ แสดงความคิดเห็นค่ะ
ครับ
ค่ะได้ยินไหมคะ
โอ้ขออภัยเลยพอดีเสียงมันหอนมากนะฮะขออภัยฮะเสียงมันสื่อสารกันไม่ได้เพราะเสียงมันหอนเข้าใจว่าเสียงแทรกกันอยู่นะ
ฮัลโหล ได้ยินไหมคะ
เนี่ยฮะได้ยินไหมฮะเสียงคือฟังแล้วไม่รู้เรื่องนะครับ เดี๋ยวเราค่อยคุยกันใหม่ค่อยคุยกันใหม่แล้วกันคุณคนกรุงเทพนะขออภัยนะพอดีมันมีปัญหาคือมันแก้ไม่ได้แล้วล่ะตอนนี้นะเพราะว่ามันช่วงสุดท้ายแล้วเอาละฮะนี่ก็คือชนทุกปัญหากับสามารถขออภัยคนกรุงเทพนะครับเดี๋ยววันจันทร์เราโทรมาคุยกันใหม่นะเพราะว่ามันแก้ไม่ได้แล้วล่ะแล้วก็นาทีครึ่งนาทีสุดท้ายนะครับนี่คือชนทุกปัญหากับสามารถ
ฮัลโหลค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ความคิดเห็นต่างๆที่ท่านผู้ชม
ค่ะ
ร่วมกันแสดงความคิดเห็นเข้ามาต้องขอบพระคุณจริงๆเพราะว่าเข้าใจว่าลึกๆแล้วก็อยากจะให้สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันคลี่คลายไปสู่ในทางที่ดีขึ้นเพียงแต่ว่ามันคือสิ่งที่เหมาะสมถูกต้อง timing มันได้ไม่ได้อะไร timing คือระยะเวลามันถูกต้องหรือเปล่ามันเหมาะสมหรือเปล่าจะเดินหน้าต่อไปหรือหยุดอะไรทั้งไหนทั้งสายทั้งปวงมันจะตัดสินกันด้วย สามัญสำนึกนะครับแล้วก็สมองที่มันสามารถที่ช่วยกันหาทางออกได้นะครับในสิ่งที่ถูกต้องนะครับผมประจักษ์มงษานะครับสวัสดีครับ